เราก็
ของพ่อแต่ก็สี แล้วมาพันเว
โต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 ซาพลองเอ็นรอบ
พอทาคนจ้วงข้างเลยสิล่ะ
เออไปถ่ายที่ไหนละซื้อลอยยัง
ถ่ายหนูก็หรอก
ถ่ายละซื้อค่อยเอา
ไอ้ที่ไหนไม่อร่อยใช่ยก ขออยู่ดูนะ พอทาหนูก็โอนที่ไหนผมพลังก็โอนขอเยอะเสียแน่
พลอท่อล้อล้อก็แทงกระดาษเส้นเสียถ่ายท้องท้อง
ไอ้ก่อนน้องก็แทงก็แทง
จะรู้
เนี่ยมันจะรู้มา
เมื่อคุยทั้ง เมื่อคุยทั้งคุยทั่วกับหลวงปู่ โอมาโอลาเนี่ย
รู้เรื่องโอ้รู้ตลอดรู้เรื่องตลอดกู
มาเอาน้อยมีมาพอ
มาเนี่ย
เพราะมีความสำคัญเพราะเราทำวิธีการที่จะอธิบายตัวตนของเรา นะก่อนที่จะ เป็น ว่าเรา มีวิธีว่าทางเชื่อทาง จะได้บอกให้กับชาวโลกว่านี่คือไร่หมุนเวียน ไร่มีทั้งไร่มีทั้งป่า คนอยู่กับป่าป่าอยู่กับคนร่วมกัน ดั้งเดิม ครับ ประมาณนั้น โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยว
เอามาก็ได้แล้วเพราะกันแล้ว เราก็ทยอยกลับ ค่อยมาหลานเนาะ เดี๋ยวเราเดินกลับกัน นะแล้วก็กลับไปที่เดิมนะเพื่อจะ นะเมื่อเจอ ไม้ที่เขาทำมงคล ต้องหาไม้เฉพาะใช่ป่ะที่เป็นมงคลที่จะพรม มันไม่ใช่ว่าไปเอาอะไรได้มา มันต้องไม้มีชื่อใช่ป่ะคนมีชื่อ สิ่งทุกอย่างมันมีชื่อ ที่ถูกสร้างมาเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะต้องอยู่ด้วยกัน เพราะสิ่งเหล่านั้นถูกสร้างมาเหมือนกันคนก็ถูกสร้างมาต้นไม้ถูกสร้างมาภูเขาลำธารทุกอย่างถูกสร้างมาเพราะฉะนั้นเราจะแยกกันยาก
ใช่ใช่
ทำไมต้องเป็นต้น
เพราะเป็นต้นไม้ใหญ่คือต้นไม้ใหญ่คือบอกถึงว่าความศักดิ์สิทธิ์
ใช่ความศักดิ์สิทธิ์
นะฮะมีอายุยืนยาว นะครับ เพราะฉะนั้นโลกใบนี้จะต้องอยู่ด้วยความยืนยาว จะต้องอยู่ด้วยความเกื้อกูลกันเป็นวัฏจักร ประมาณ
ถ้าจะให้เรียกชื่อพิธีอีกรอบ มันคือพิธีอะไร
นะ พิธีหลวงวะใช่ หลวงใช่
รู้ว่าเชื่อ
บอกกล่าว
บอกกล่าว
บอกกล่าวเมื่อเราจะทำอะไรต้องบอกกล่าวเพราะทุกอย่างนั้นมันมีเจ้าของ ครับ
อย่างต้นไม้นี่คือต้นสงวน
ใช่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 
ให้เป็นต้นสงบ
ทำไมถึงเลือกต้นไม้ต้นสงวนเหรอคะ
เราต้องเลือกครับต้นไม้นี่คือว่านี่เราแตะต้องเราทำอะไรไม่ได้ต้นไม้พวกนี้เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่เราเคารพ
และก็พี่น้องกะเหรี่ยงไม่ตัด
ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ตัดไม่ทำอะไร
ไม่
ครับ กะเหรี่ยงนี้ออกมาปุ๊บเนี่ย สะดือตัดปุ๊บ
สะดือเข้าไปจะฝักไว้กับต้นไม้ใหญ่
ใส่กระบอกไม้ไผ่ไปมัดกับไม้เลย เพราะว่าวิญญาณจิตนะ
ใช่
มันเป็นกับ เจ้าป่าเจ้าเขาต้นไม้อย่างเงี้ยนะมันต้องเชื่อมกันเป็นจิตวิญญาณ
ใช่ใช่
ครับประมาณนั้นนะ ความเชื่อ ไม้ที่มัน
ต้นไม้จะดูแล
จะแยกกันไม่ได้ นะแต่ทุกวันนี้
น้องที่เอาสะดือไป
โดนแยกกันแต่ว่าเราพยายามจะไม่แยกกัน
ฝากไว้ จะดูแลวิญญาณเขา
เพราะว่า
แล้วก็เขาไม่ตัด
ป่าอยู่ได้คนก็ต้องอยู่ได้ป่ากับคนของคู่กัน
ที่ว่าเขาบอกว่า พี่น้องกะเหรี่ยงทำลายป่า
ขัดป่าก็
มันไม่ได้เป็นความจริง
ขัดคนเช่นเดียวกัน ครับนี่คือสิ่งที่สำคัญ
เรื่องนี้เพราะว่า ต้นไม้ใหญ่นี่เขานับถือ
ที่เราจะอธิบายตัวตน
แล้วอย่างบทสวดเมื่อกี้แบบสรุปแล้วพูดเรื่องอะไรบ้างคะ
เมื่อกี้เราบอกถึงแม่ธรณี แม่คงคา เจ้าป่าเจ้าเขาต้นไม้นะเทพรักษ์ต่างๆที่สิ่งสถิตอยู่ตรงนี้ให้รับรู้ว่า วันนี้เราจะมาทำพิธีกรรม นะ เพราะว่า ลูกหลานของชาติพันธุ์กะเหรี่ยงโดนผลกระทบ หลายเรื่องด้วยกัน นะครับขอให้ได้ มองเห็นพวกเรานะ แล้วก็คือให้มองเห็นพวกเรา พวกเราไม่อยากแยกกับพวกเขานะพวกคุณนะอะไรประมาณนี้พวกเราอยากอยู่กับพวกคุณแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะโดนแยก
ใช่ใช่
แต่เราจะไม่แยก นะเราบอกกล่าว นะครับประมาณนั้นนะ
อืม
ที่อยู่ เหนือสุดเลย เหนือสุดนะ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีครับ มาขออนุญาตชูมือหน่อยครับ ปรบมือให้หน่อยครับ พี่น้องที่มาจากอุทยานเฉลิมพระเกียรติอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันครับชูมือ นี่เราหารู้มั้ย เยอะกุยโนกุยนะครับโอโชคลายอ้อเราเริ่มต้นดีแล้วนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ทั้งวันผมก็จะมีความชัดเจนแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกับเรานะครับ พวกเราปรบมือให้กับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยครับ เป็น สื่อมวลชนเขารวมตัวกันในมิติของสื่อด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ทั้งระดับภายในประเทศและก็ระดับสากลด้วยนะครับที่มาแต่เขาจะส่งข้อมูลผ่านกันทางออนไลน์ ผ่านทางลิงก์ออนไลน์นะครับ แต่ว่าเรื่องของเรานี่ก็ไปถึงทุกภาคส่วนแน่นอนนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ เครือข่ายองค์กร สถาบันด้านสิทธิมนุษยชน ทั้งภายในและเป็นกลไกระหว่างประเทศครับปรบมือดังๆครับ ไม่ต้อง